คืนวันนี้ครับคืนวันที่ 21 ตุลาคม อย่าพลาดเด็ดขาดครับเพราะนี่คือครั้งเดียวในชีวิตที่คุณจะได้เห็นดาวหางเลมมอนบินเฉียดใกล้โลกดูได้ด้วยตาเปล่าครับพี่หลามมี3ช่องเรื่องไอทีก็ล้ำหน้าโชว์เรื่องรถก็ช่องขับรถดีๆและเรื่องอวกาศก็คือเรื่องเล่าอวกาศติดตามกันทั้ง3ช่องนะครับ โอ้โหนี่อันนี้คือครั้งเดียวในชีวิตเลยนะเพราะฉะนั้นถ้าใครมาดูคลิปนี้
ครับ
ไม่ใช่วันที่ 21 ตุลาคมดึงขึ้นเลยไปแล้วคือสายไปซะแล้วไม่ทันแล้ว
อด ครับผม ถูกต้องครับ
<laughs> นะฮะอ่ะดาวหางนี้มีรายละเอียดอย่างไรบ้างครับ
ครับผมดาวหางเลมมอนนะครับหรือ C/2025 A6
ครับ
นะครับจะเข้าใกล้โลกมากที่สุดวันที่ 21 นี้ครับ
ครับ
ซึ่งจะเป็นช่วงเวลาที่จะเห็นได้ง่ายนะครับแล้วก็จะสว่างจนสามารถเห็นได้ด้วยตาเปล่าในท้องฟ้ายามเย็นนะครับผมในช่วงพระจันทร์ใหม่ครับ
ครับ
และช่วงพระจันทร์ใหม่นี่คืออะไรครับ
ช่วงพระจันทร์ใหม่ก็คือจากคืนเดือนมืดไงกำลังจะเริ่มต้นน่ะที่ ภาษาฝรั่ง ทางฝั่งฝรั่งเขาเรียกว่า waxing phase หรือ
ครับ
waxing moon คือ ถ้าเป็นภาษาไทยคือข้างขึ้น
ข้างขึ้น
คือพระจันทร์เริ่มขึ้น
ครับผม
มาอยู่ฝั่งเราอ่ะนะฮะ
ครับผม
อ่ะแล้วไงต่อครับ
แล้วก็ดาวหางโดยดาวหางเลมอนเนี่ยนะครับจะอยู่ห่างโลกประมาณ 46 ถึง 56 ล้านกิโลเมตรในวันที่เข้าใกล้โลกที่สุดด้วยครับ
นี่ ก็คือวันนี้แหละนะฮะ
วันที่ 21 นี่แหละครับผม
ครับผม
โดยคาดว่าจะมีความสว่างประมาณ 3.3 ถึง 4.4 นะครับผม
นี่
มองเห็นได้ด้วยตาเปล่า
ครับ
ถ้าท้องฟ้ามืดนะครับ
ครับผม
โดยสามารถสังเกตได้ในท้องฟ้ายามเย็นนะครับและก็ในช่วงเช้า
ครับ
มืดนะครับโดยมันจะอยู่ในกลุ่มดาวบูสเต็ดหรือกลุ่มดาวหมีใหญ่
กลุ่มดาวหมีใหญ่
ใช่ครับ
ชื่อหมีใหญ่น่าจะคุ้นเคยมากกว่า
อืมครับผม
นะฮะเพราะฉะนั้น นี่เป็นช่วงเวลาที่มันอยู่ใกล้โลกมากที่สุดนะฮะแต่ใกล้ที่สุดก็45 46 ล้านกิโลเมตร
ใช่ครับ
หรือ56ล้านกิโลเมตร
ใช่ครับ
คือถ้าเทียบกับดวงจันทร์เนี่ยอยู่ห่างจากโลกเนี่ยมากกว่าดวงจันทร์ประมาณ10เท่า
อู้ ไกลมาก
นะฮะแต่ก็ นี่คือจุดที่ใกล้ที่สุดแล้ว
ใช่ครับ
นะฮะคืออย่างเพจสมาคมดาราศาสตร์ไทยเนี่ยเขาเล่นเรื่องเลมมอนบ่อยมากเขามีข้อมูลเยอะมากเท่าที่ผมติดตามมานะ
ครับ อืม ครับผม
ผมก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะเลมมอนเนี่ยทำไมคือเขาพูดกันตั้งแต่เดือน2เดือนที่ผ่านมานะ
ครับ
ผมก็คิดว่าเอ๊ะเลมมอนนี้มันมาหรือยังหรือมันไปหรือยัง
ครับ
ผมก็กดไปหาข้อมูลแล้วก็มาเจอว่าวันนี้มันจะอยู่ใกล้โลกมากที่สุดก็เลยทำคลิปมาเล่าให้ฟังกัน
อืม ครับ
นะฮะซึ่งปกติแล้วดาวหางเนี่ยมันดูยากนะ
ครับ
ถ้าไม่ใช่จังหวะที่มันใกล้โลกมากที่สุดเนี่ยมันก็จะเป็นขนาดเล็กมากๆแล้วเราก็จะดูไม่ทัน
ครับ
นะฮะแต่จังหวะเนี้ยมันเป็นจังหวะที่ใกล้ที่สุดซึ่งใกล้ได้แค่นี้แหละ นะฮะแต่ความสว่างเขาสูงมากนะฮะขนาดของเลมมอนเนี่ยผมไม่มีรายละเอียดข้อมูลแต่เข้าใจว่าด้วยความสว่างของมันแล้วมันมีสีเขียว
ครับ อ๋อ
ทำไมดาวหางเนี่ยที่เราเห็นบนโลกเราเนี่ย
ครับ
จังหวะที่มันเฉียดใกล้โลกเนี่ยทำไมมันถึงเป็นสีเขียวทุกดวงรู้ไหม
ไม่รู้ครับ
เพราะว่า พอมันบินเข้ามาใกล้ในเขตระบบสุริยะเราเนี่ยนะฮะตอนแถวแถวดาวอังคารแถวแถวดาวพฤหัสอะไรเงี้ย
ครับ
มันจะยังเป็นมืดๆแล้วเป็นสีขาวๆอยู่
อืม
แต่พอเข้าใกล้เขตโลกเนี่ยคือตรงเนี้ยมันเป็นโซนที่ สนามพลังโซล่าของดวงอาทิตย์เนี่ยเยอะละ
ครับเอา
มันก็จะไปทำปฏิกิริยากับแร่ธาตุที่อยู่บนพวกสะเก็ดน้ำแข็งที่เกาะอยู่บนดาวหาง
ครับ
ปฏิกิริยาเนี้ยมันก็จะคล้ายๆกันกับที่เกิดแสงเหนือ
อ๋อ
บนขั้วโลกเหนือบ้านเรา
ครับ อืม
มันก็เลยเกิดเป็นแสงเรืองๆสีเขียว
อืม
เพราะฉะนั้นถ้ากล้องโทรทัศน์อวกาศดวงไหนก็ตามที่สามารถส่องไปเห็นดาวหางแล้วดาวหางเริ่มมีสีเขียว
ครับ
มันเหมือนเป็น indicator ชนิดหนึ่งที่บอกได้เลยว่าเฮ้ยดาวดวงนี้เข้าใกล้เขตชั้นในของระบบสุริยะเราแล้ว
ครับ
ได้อิทธิพลจากดวงอาทิตย์ไปเรียบร้อยนะฮะเพราะฉะนั้นคนอยู่บนดาวอังคารเนี่ยนะฮะถ้าดาวอังคารมีคนนะเขาจะไม่ได้เห็นดาวหางสีเขียวแบบเรานะ
ครับ อ๋อ
ต้องอยู่บนโลกอยู่บนดาวศุกร์ดาวพุธถึงจะได้เห็น
ครับ อ่า
นะเพราะฉะนั้นถือเป็นโอกาสพิเศษมากๆนะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมดาวหางเลมมอนเนี่ยนะฮะถ้าเราพลาดวันนี้นะครับ
ครับผม ครับ
อีกทีหนึ่งมาเมื่อไหร่รู้ไหมครับน้องบอล
เท่าละเมื่อไหร่ครับ
1,150 ปีครับ
โอ้โห
เกิดใหม่เป็น10ชาติครับ
ครับผม
แล้วไม่รู้ว่าชาตินั้นเกิดมาจะได้เกิดเป็นคนหรือเปล่าไม่รู้ แล้วจะรู้เรื่องหรือเปล่า โอ้โห 1,150 ปี
โอ้นานมาก
นะฮะซึ่ง ดาวหางเลมอนเนี่ยอิทธิพลส่วนใหญ่ที่มันสวิงอยู่รอบระบบสุริยะเราตอนนี้คือได้รับแรงดึงดูดจากดาวพฤหัสบดีพี่ใหญ่ของเรา
ครับผม อืมครับผม
นะฮะแล้วพอวิ่งผ่านโลกผ่านดวงอาทิตย์ผ่านเข้ามาชั้นในก็จะโดนแรงเบี่ยงของดวงอาทิตย์เนี่ยสวิงออกไปอีก
อ๋อ
นะฮะมันเลยทำให้วงรัศมีการโคจรของมันเนี่ยกว้างมากๆนะฮะกว้างกว่าดาวหางฮัลเลย์เยอะ
ครับ ครับ
<laughs> อันนี้ตั้ง 1,150 ปีนะฮะอ่ะเพราะฉะนั้นคืนนี้อย่าพลาดนะครับไปหาที่แบบโล่งๆมืดๆแล้วก็รอดูกันหากลุ่มดาวหมีใหญ่แล้วดูดาวหางเลมมอนกัน
ครับผม
เรื่องเล่าอวกาศ